อาการไฟไม่แรงนะครับ โอ้ ตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ตอนกลางคืนนะมืดแล้วนะครับ ไฟรถมันเปิดไฟหน้าแล้วนะครับ ไฟท้ายสว่างดี แต่จะเป็นอาการแบบว่ามันเวลาเราขี่มันนะครับ ไฟมันไม่ใส ดูไฟหน้านะครับ มันยังเหลืองๆนะครับ ปกติจะใสกว่านี้นะครับ เรามาลองกันว่ามันเป็นที่ตัวไหน ไฟเหลืองไฟไม่แรงนะครับ มาไฟเหลืองไฟไม่แรง เอาช่างเปิดไหม สันนิษฐานรอบแรกที่เราทำไปก็ ลูกค้าว่าไฟไม่สว่าง ไฟมันหุงบ่แฮงบ่ตา
นะครับ
ไฟหุงบ่แฮงบ่
บอกมันมาเป็นบาทแล้วมันแจ้งเลย
โอ้ทางเที่ยวก็แจ้งทางเที่ยวก็บ่แจ้ง
แจ้งซ้ำนี่แหละ
โอ้ได้พ้นเหลืองเห็นปะ
ครับ
วัดไฟใต้กบ
บางทีเราเนี่ยก็บ่เห็นเลยแล้ว
เปิดหุงแล้ว
บางทีตอนนี้มาเขาแจ้งทั้งบ้านเลย
เที่ยแจ้งเที่ยบ่
ครับแจ้งแล้วมันก็แบบกระพริบเลยนะ
ว่ากระพริบปั๊บ
แบบ
หุงสว่างมับ
เที่ยวสว่างเที่ยวมืดนี่แหละ
โอ้เที่ยสว่างเที่ยมืด
ย้อนตลอดเลยเนาะเกี้ย
อ๋อ เจ้าของรถบอกลูกค้าบอกว่าน้ำมัน อาการแบบว่ามันไม่สว่างนะ
หาก็
เอามาถอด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 
โอ้ขอโทษครับอาจารย์
ถอดเลยเข้ามาถอดเข้า
ขอโทษ
ว่าเข้ามาถอด
มันนึง
ถอดเลยไปเลย
อาจารย์ก็ถอดนะอาจารย์บ่แม่น
ตัดโหลดเลยตัดโหลดเจ้าถอดเขาจะ บอกตัดโหลดออกหุงเลยป่ะเนี่ยหุงอำตาม
ตัดโหลดแล้ว
เนี่ยตัดโหลด
เอาตัดโหลดก็ตัดเลยไม่ต้องถอดมันถอดยาก
ตัดเลย นั่นละตัดโหลดตัดโหลด
ตัดโหลดโอัเคตัดโอ
ต ดโหลดนะครับเราจะตัดโหลด
เคตัด overload ให้อาจารย์ตัดไหม
ตัดเลยครับตัดเลย
ตัด overload ตัดออกเลยนะครับลองดูก่อน มันจะมีสายไฟสองเส้นครับ
เราใส่โหลดเข้าไปแล้วก็จะตัดสายโหลด overload
ตัดออกเลย
ตัดละตัดเส้นเดียวพอแล้ว
เส้นเดียวบ่ครับ
เส้นกาวไม่ต้องตัด
ตัดเส้นไหมแต่ว่าสีแดงบ่ได้ตัดเพราะเป็นอย่างวะ
เส้นไหน เอาลองมึงมันบ่ครบสูตรมันก็สินะเอาลองสตาร์ทลองดู ลองมึงลองมึง
ที่ขอทางเรื่อยมาเรื่อย
โอ้ยยังบ่ปานใดวะ ยังบ่ปานใดยังบ่ปานใด
เวลาแจ้งไอ้นี่ก็แจ้งน้ำกันนะ
แสดงว่าแผ่นชาร์จอาจจะเสียหรือเปล่าครับ
มาไอ้
เดี๋ยว
ตัวนี้ก็แจ้งน้ำกันเลยนะไม่ตายแจ้งนะมาเลยก็แจ้งปุ๊บเลย
ไฟตายังพอเหลืองๆอยู่บ่ได้แค่นั้น
ข้างหน้าแจ้งอันนี้ก็แจ้งอันนี้บ่แจ้งอันนี้ก็บ่แจ้งเนี่ย
แผ่นชาร์จกับฮ้อนนี่
จะค้อนบ่ครับ
แผ่นชาร์จกับฮ้อนนะ
จะได้อันใด
มันเกี่ยวกับยังครับ
อันใดอันใด โอ้ยเจ้าของพ่อเสียตู้เย็นเพื่อพระ
แผ่นชาร์จก็ฮ้อน
หลายเนาะโอ้ย
อ่ะเดี๋ยวดูรอดูต่อไป
ใช่สบาย
ตัดหนึ่งเส้นแล้วก็เหลืออีกหนึ่งเส้นเอาลองเส้นที่สองนะครับ ลองเส้นที่สอง เอา ตัดเส้นแรกนึกว่ามันจะผ่าน
ครับอันนี้เส้นสอง
เส้นที่สองแล้ว ตัดไว้
แดง
ปัดออกมา
เลยทีนี้
เอาลองให้ตัดดิ ทำอะไรก็จะดูที่แผ่นนะ โอ้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ มันจะใสกว่านี้อยู่
แผ่นชาร์จ อยู่ข้างบน
แต่ว่ามันฮ้อนดิ แผ่นชาร์จมันฮ้อนนี่ครับฮ้อนบ่ ฮ้อนฮ้อนไหม
อุ่นๆฮ้อนๆ
มันฮ้อนฮ้อน
ครับ นี่แหละ แต่ว่าขั้นถอดแผ่นชาร์จออกนี่ขาดปั๊บเลย
ขาดเลยครับ
มันบ่มีโหลดแล้ว
บ่มีโหลดแล้ว ต้องเอาแผ่นชาร์จอีกคัน
ต้องเปลี่ยนแผ่นชาร์จใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปยืมแผ่นชาร์จพ่อใหญ่หน่อยมาใส่
ของอาจารย์นี่ว่า
เออมาลอง ยืมยืมยืม
ไปลองเบิ่งกัน
จะได้หู้แล้วเขาก็เปลี่ยนเลย ถ้ารู้แล้วจะได้เปลี่ยนเลย โอเคนะครับ เราก็จะทำการดูว่าระบบไฟที่เรารู้ว่ามันสว่างน้อยแผ่นชาร์จมันร้อนนะครับมันร้อนมันร้อน
มาเป็นบาทครับอาจารย์
มันมาเป็นบางเทียนปะ
ครับบางเทื่อมาคือแกล้งอะ
เออคือแกล้งเลย
ไม่กับแกล้งน้ำกัน
โอ้
น้ำปัดอะกับแกล้งน้ำกัน
เอา
กันมือกับมือน้ำกันเลย
แผ่นชาร์จพอดีช่างเขาซื้อมานะครับ ก็เช็คดูเผื่อมันไม่ตรงรุ่นเพราะตัวนี้มันสั้นนะครับ ตัวนี้มันยาว ก็วิธีการเช็คนะครับว่าไฟไหนเป็นขั้วบวก แล้วก็เช็คปลั๊กของ Honda เดิมเรานะครับ เอ๊บเข้ามาเราถอดปลั๊กออกกันเอ๊บ จะแน่นหน่อยเนี่ย เวลาเราจะใส่นะครับ บางครั้งไม่รู้ว่ามันเป็น Honda หรือ Yamaha Suzuki นะครับ Yamaha นะครับคาวา เราต้องรู้ว่าไฟตัวไหนมันเป็นบวกแค่นั้นก่อนมันจะทะแยงกากบาทนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็มีมิเตอร์นะครับ มิเตอร์ก็จะทำการวัดนะครับทำการวัด ก็จะทำการเช็คดูว่ามัน ตัวไหนขั้วไหนนะครับ ก็จะตั้งไปยังที่คูณหนึ่งนะครับ คูณไหนก็ได้นะครับ ก็จะทำการเช็คว่า นะครับมิเตอร์แล้วครับตืดขึ้นนะครับ ตืดขึ้นนะครับ ตืดขึ้น แล้วก็ วัดคู่ซ้ายนะครับ ทิ่มเข้าไปดำ นะครับ ด้านล่างนะครับ พอดำด้านล่างเสร็จแล้วก็ แตะข้างบนปุ๊บดูเข็มนี่ ขึ้นนะ ขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับโอเคขึ้นนะครับ เมื่อกี้ผมใส่บวกข้างบนนะดูปลั๊กตัวนี้ด้วยมันจะมืดๆหน่อยมันค่ำแล้วนะครับ เอาตาขอแห้งนะซองไฟให้นะ ซองไฟซอยทำมาหากินด้วยกัน ชึบเข้าไปแล้วก็แตะปึ๊บเข็มขึ้นนะครับ คู่บนเห็นไหม ตึ๊บขึ้นนะครับพอเราสลับนะครับพอเราสลับคู่ซ้ายเหมือนเดิมนะครับลงมันไม่ขึ้นนะครับ พอไม่ขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวเลย เรารู้แล้วว่าตัวนี้เป็นขั้วบวกนะครับ เรารู้แล้วว่าตัวนี้เป็นขั้วบวก นะครับ ตัวนี้เป็นขั้วบวกนะขั้วบวกจะเป็นบวกสีแดง มันจะคูณเป็นกากบาทอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นลบนะมาดูปลั๊กคันนี้มาดูปลั๊ก แสดงว่าถูกต้องเลยนะครับ ถูกต้องนะครับ ผมก็จะเสียบเข้าไปเลยใช้เลยนะครับ เพราะว่าข้อแตกต่างมันก็คือโนวาเรามาเดิมๆจะเป็นยาวๆอย่างนี้ ตัวนี้มันสั้น อาจจะเป็นตัว Honda ตัวใหม่พวกเวฟนะครับพวกเวฟนะที่เราใช้กันท้องตลาดนะครับ ตัวนี้จะเป็นโนวาตัวเก่า เมื่อกี้เวลาสตาร์ทมันร้อน ตาขี่ไปเนี่ยมันฮ้อนมันเวลาขี่ไปเนี่ย มันสว่างเทียบบ่สว่างกันบ่
ครับ
อ๋อ
คล้ายๆว่ากระพริบเลย
กระพริบแมบๆเทียบฮุงเทียบฮุงก็เลยตัดโหลดออกก็ยังไม่ได้ผลนะครับ ผมก็จะถอด
มันบ่แจ้งตลอดขี่ไปอายเขาซ้ำนะ
ปกติขี่ไปมันต้องหุงตามไหมเนาะ
แม่นอันนี้ส่วนหลายมันจะบ่ค่อยแจ้ง
ไม่ค่อยแจ้งเลยเอาลองเราลองตัวนี้ก่อนนะครับ
จะไปทางมืดละ
เผื่อมันจะสว่างให้เราลองตัวนี้ใส่เข้าไปลองตัวใหม่นี่
เอาของตัวใหม่ของรุ่นใหม่
รุ่นใหม่ลองมึงดิมันสั่นกว่าเก่าดิ
บ่เป็นหยังครับขอแต่มันได้
แต่ว่ามันถ้ามันได้กันมันก็จะ
โอเค
สว่างเลยหุงตามเลย
มันก็ต้องได้เสียเงินอีก
เออเข้าไป
อู้จอดได้นี่เนาะ
เอา มาลองกันเลยนะครับ เอาตัดด้วยมันนะ โอ้มือดำอยู่ครับมือดำ
เป็นหยังครับ
มือดำอยู่
เดี๋ยวผมป้อน
มือดำอยู่
เดี๋ยวผมป้อนก็ได้
เอาผมก็จะทำการสตาร์ทลองดู
โอ้สว่าง
สว่างว่าปะเนี่ย
ต่างเลยครับต่าง
เออ
ต่างเลยครับต่างเลย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยกล้องอะไรเนี่ยโอเคแม่นบ่ปะเนี่ย
ต้อง แม่นครับ
แม่นบ่ปะเนี่ย
ที่อะไร
อะไรก็ไม่ขาดนะครับไม่ได้มันจะไม่ขาดระวังเราเนาะ
ครับ
กินไม่ได้กินไม่ได้
โอ้ครับแจ้ง
ต้องบ่ปะเนี่ย นั่นแล้วถูกต้องไหมเมื่อกี้
น้ำตก
ขี่มามันเหมือนกับไฟแบตเตอรี่เลยเนาะ
เปิดมุงเลย
เปิดพุงเลยไหม
ไฟสูงสิครับไฟ
อ๋อไฟสูงไฟสูงนะ
อันนี้ครับ
ตึ๊บโอเคเออคือแล้วคือแล้วมัน
นี่ไหม
ไฟตัวนี้สว่างด้วย
ครับ
โอ้บางหันมันมืดด้วย
สว่างนี่ครับสว่างเนี่ย
โอ้
เป็นตัวนี้นี่
โอ้เป็นตัวนี้ แม่นบ่ป่ะเนี่ยโอ้ไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะไปเรื่อยๆรีวิวนะครับวันนี้นะครับแผ่นชาร์จร้อน
เดี๋ยวตัวนี้เสีย
ตามมาแต่ไหนคือเดแวเข้ามาป่ะเนี่ย
นะครับ
มาแต่ไหน
สุกแก่ครับ
สุกแก
บ้านสร้างนี่แหละ
โอ้มาแล้วก็เห็นช่างจะปิดร้านกำลังคุยกันอยู่นะครับทำคลิปกันอยู่ คือแกบ่ป่ะเนี่ยแม่นเราเนาะ
นี่แหละเออที่แหละคือ
เออคือแล้วคือแล้วเป็นไงช่าง
คือนี่แหละมันโหลด
โอ้หลายช่างมาพอกันเลยป่ะเนี่ยจอมยุทธมาพอกันเออเปลี่ยนแผ่นชาร์จให้ใหม่ด้วยในเกมมันร้อน
ไปขอไปซื้อมือสองนะครับไม่ดี
เออมือสองมันดีมันว่าของใหม่ให้แล้วครับเรียบร้อยแล้วเอาวันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ แผ่นชาร์จร้อนไฟไม่สว่างเผื่อไม่สว่างก็ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับ ตาแกก็สนใจนะครับ มาทำรถปั่นไปก็ไฟทำไมไม่สว่างช่าง ก็เลยทำการมาเปลี่ยนแผ่นชาร์จให้แกนะครับวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้โอเค สวัสดี สวัสดีครับ